ในขณะที่หน้ากากดำในห้วงเวลาไล่โนบิตะและโดราเอมอนจึงสร้างความเสียหายให้กับ time machine ของพวกเขา เขาตัดสินใจจะฆ่าทั้งคู่ แต่ลูกบอลสอดแนมของ Time Patrol อยู่ที่นั่น ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถทำได้ เมื่อมาถึงยุคครีเทเชียส โนบิตะบอกว่าจะจากไปเพื่อพิสุเกะ แต่พิสุเกะยังคงเดินตาม โนบิตะจึงตวาดพิสุเกะไปทั้งน้ำตา สักวันเธอจะเข้าใจที่ฉันต้องทำอย่างนี้ จากนั้นก็รีบกลับไปที่ time machine อย่างรวดเร็ว เมื่อย้อนกลับไปสู่ปัจจุบัน โนบิตะขอให้โดราเอมอนใช้เครื่องมือในการกินสปาเกตตี้ด้วยจมูกของเขา มันมีที่ไหนกันเล่า ไม่กี่วันต่อมาซูนิโอขอให้โนบิตะกินสปาเกตตี้ทางจมูกเพราะเขาโกหก โนบิตะโดนใจแอนให้กินสปาเกตตี้แล้วก็จามออกมา โนบิตะจึงหนีไปที่บ้านของชิซุกะเพื่อซ่อนตัวจากใจแอน ชิซุกะก็ไม่เชื่อด้วยว่าโนบิตะเลี้ยงไดโนเสาร์